แม่ยาดองป่ะครับ
<laughs> ยาดอง
ยาดองป่ะครับ
ยาดองผมมี
กระเจี๊ยบแม่เอา
น้ำเต่าทองไม่เคยมีที่ไหนนะน้ำเต่าทอง
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
อันทายไปพ่อมันทายให้แม่งามๆแล้วกันแม่มงามแม่สิเครียดเด้อ
งามครับแม่งาม แต่แม่มีลูกสาววะ
ยืนอยู่นี่แม่ลูกแม่เหมือนอันนี้นะ
งามครับ งามจังเลยกับงามครับพี่
ทาดามพี่น้องครับ ผมอาบน้ำทาแป้งขาวมุยลุยแล้วเด้ครับ มาบัดนี้ สิมาเก็บบักนาวครับผมในสวนครับ เฮ้ย เบิ่งเขาเจ้าปลูกต้นบักนาวไว้ครับคุณครับ แม่นเบิดเลยครับคุณครับ อันเป็นอันหลุมนี่บักนาวเล่นมันนี่ ฮอดไสนี่อ้วน สวน สุดนี่ สุดอันนี่ก็สานี่ว่าต้นย่างนี่ของไผนี่
โอ้กูเบิด
โอ้ไปฮอดพุ่นเบิด โอ้ยต้นบักนาวฮะอันต้นหนึ่งมีอยู่ 2-3 หน่วยหามเลย นี่ครับพี่น้องครับต้นบักนาวครับ ต้นบักนาว ป้านามบอกว่าเอาถุงมาทำนี่สิบ่พอเอาหามเลย เบิดเหรอ บ่ซ้ำ
น้อยๆ
แม่นอันนี้มันแก่อยู่นี่มันแก่อยู่นี่ นี่หน่วยนี่ ยังแก่อยู่เด้นี่ มันใส่งานบ่ได้ โอ้ยบักกัน หมดแดงฝ่อมันอยู่ก็ไปเอามัน แปะต้นใดอีก อันนี้ต้นหมากยังหมากลำไยบ่นี่
ทำไง
ย่ำใดนี่นาใดนี่ยังเคยได้กิน
เบิดแล้วหาแต่เบิด
มันจะเบิดบางใดนี่บ่ โอ้งั้นเบิดได้ทีนี่ต้นหมากลำไยนี่
เนี่ย
โอ้ยต้นม่วงได้ที
ม่วงอยู่หน้าบ้าน
ครับสวนหมากลำไยครับพี่น้องครับ มันจะเบิดบางใดนี่ ปีนี้ออกลายบ่อ้วน
หลายอยู่
หน่
พอได้ขายอยู่
วยใหญ่อยู่บ่
บ่ปานใดบ่ได้ใส่ปุ๋ย
โอ้ปลูกแล้วเลย
บ่ได้บำรุงมันหลายปีแล้ว
ไม่ว่าสิปลูกขายมันนี่คือว่าจังได
ครั้งแรกก็ปลูกขายละ
เอาละมาก็เลยปล่อยก่อน
มันบ่มีไผดูแล ก็เลยปล่อย ตามยถากรรม
เอา ขอบคุณครับพี่น้องครับ ข้างหลังต้นนี้ตัวมีดินะ
นกมี่
ก็เห็นหน่วย
เฒ่าแล้วมันบ่ออกแล้ว
บักมีบ่ออกหน่วยละ บ่เลี้ยงงัวเนี่ยเว้ยเนาะ งัวหมดลาม
กระเจ้ามาลามอยู่เออหาสตัดหยาไปเขาเลยบ่เอามา
เบิดแล้ว อ่ะครับพี่น้องครับบัดนี้ ก็สิว่ากันเตรียมของครับผมเพื่อที่จะไปเฮ็ดโรงทานอยู่ วัดนะครับ ให้ไปเฮ็ดโรงทานอยู่วัดหยังก็จ้ะ
วัดเทพทานทอง
อยู่ทางขึ้นนี่บ่
ทางขึ้น
ของน้ำตก
น้ำตกทานทอง
อันเขาจะว่า แถวๆนั้นพ่อเสียไหมครับ เสียครับบ่แม่นเสือ
เสียแล้ว
เสียแล้ว เสียหลอดเลยครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราพอกันหมดแล้วครับอยู่วัดครับ
เราก็นึกว่าจะเตาใหญ่แต่แรกตอนแรก ใช่ไหมเกิด เรานึกว่าจะเตาใหญ่แต่แรกคนทานเยอะ
มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะเฮ็ดไอ้ โรงทานอยู่ครับผม ตอนนี้ก็คือเตรียมไฟนะครับผมเตรียมไฟ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศข้างๆครับผม
โอ้ยมันยังไม่ติดเลยไม่ติดเลย
คนหลายนะครับผม อ้วนวัดเนี่ยอ้วนวัดเนี่ยอ้วนวัดเนี่ย วัดยัง
วัดเทียบทานทอง
วัด
อ้วนพ่อแบบของกี้มากิน โมมันแจกเราอยากกินข้าวจี้ป่ะแบบข้าวจี้ป่ะ
เรียกอยู่ยังเปล่า
เออข้าวเดียว
ไป
แม่
ให้ถุงยางพอ
มาหัวตัวนี้ มาหัวจะชัดได้ตัวนี้
สวยบอก
โอ้กูยาก ไหนเขากี้ ไม่เห็นว่าได้กี้เองบ่ ไม่เห็นว่าได้กี้เองบ่ถามเขาเจ้าด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยกลับมา
แม่ปั้นเอง เนี่ย ปั้นเองวะครับ
ปั้นเองทีมงานเนี่ยเฮ็ดมา3 4 5 6 ปีแล้วล่ะ เมื่อนี่แหละเมื่อที่3ครับ
วันที่31ขาตากเสียเด้อ
อลิสล่ะ
อันนั้นโรงงานผลิตนะ
อลิสล่ะ
เอาไม่รู้
อลิสเอ๊ะ โอ้ยลูกอีห้านี่แม่ได้ละไปทางไหนมา
แบบบริ ส่งบริถึกปิด
เอา
ครับผม
ครับอร่อย
ครับผม
31ขาตากเสียเด้อ
ครับ
ไม่เด้อ31อะขับรถมาตะบานเด้อ มึงขับมาอีกนะ
เป็นไงครับรสชาติ
อ่ะเขาคือ มันหอม
บ่ว่าแม่งเขากีคนกี คนกีเขา
วันที่31มาอีกเด้อวันที่31
เขาบอกว่าวันที่31มาอีกเด้อวัดผาตากเสียมาสั่น
อันนี้คืออย่าง
คนกีเขา
แล้วบอกว่าเราอ่ะกีเขาอ่ะเราบอกว่าเขากีมาก
เก็บไว้ย่ำคือหอน
หัวละสิบอกบอกตอนแล้ว
เดี๋ยว สิพาท่านผู้ชมขอไปเบิ้งในศาลาครับผมอันนี้เป็นศาลาเขาจะอ้วนอันนี้เป็นศาลาเขาจอนบ่ อันนี้คือศาลาบ่
ศาลาสันเขา
เออศาลาสันเขาอันนี้เป็นศาลานะครับผมเบิ้งข้างในครับ เดี๋ยวครับพาไปไหนครับ
ตอนนี้ผมหิวข้าวครับ
เอาไปเอากาแฟกันปะเอาที่หลัง
กาแฟสดหมดแล้วเนี่ย
ไปหาแม่ยางหาแม่
เหรอ
แม่น เนี่ยครับ ลงท่านลอตเตอรี่ป่ะครับ
บอจ้า
บ่ นึกว่าต้องลงท่านลอตเตอรี่ว่าแมนตัวนี้
ไป50 ล้าน
นี่ลงห้างลอตเตอรี่
นะครับผมนี่คือโรงทานลอตเตอรี่นะครับผม
ไปครับโอ้ยบ่มีเรื่องกับลาบลาบด้วยนะ
เอ้า นึกว่าน้องนี่น้องไน
นี่
น้องไนท์ไงแต่ก่อนเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เออน่ารักเป็นอย่างนี้ ตัวนี้แกโตแล้วนะโตแล้วเราแบบไม่คุยกับเราเลย
โอ้จ้า
ไม่พูดเลยแต่ก่อนก็หยอกอยู่นะ
อะไรครับ ฮะ
พี่มาครับผม
นี่เบิ้งลงทางเขาเจ้าเบิ้งเขาเจ้าให้เป็นสุ่มเป็นสุ่มนี่อยู่ที่ยังตลาดนัดนี่ แม่นบ่ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเจ้าก็ยังให้ตลาดนัดเนาะ
เฮ้ยกินน้ำอ้อย เมื่อแล้ว
ไอ้เมื่อไหร่ไอ้จะทำอ้อยบรรจุขวดขายเนี่ย
อะไรกูไม่ได้ปลูกแล้วไม่ได้ปลูกอ้อยพันธุ์นั้นแล้ว
ไม่ปลูกหรอ
ไม่ได้กินน้ำอ้อย
นี่เอา
เอ้าไม่เสียบคนจะเสียบไม่กินลูกชิ้นทอด
เออเดี๋ยวยายลงมา
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไป
เอาน้ำเข้าใส่ก่อน
แม่ให้คีบเอาเลยบ่ครับให้คีบเอาเลยบ่ครับ ไอ้นี่แม่เพิ่นให้คีบเอาเลยแม่ เออ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
คีบเอาเลยครับคีบเอาเลย
จะได้เพื่อ
ลมดี
ยังหน่อย
น้ำจิ้ม แม่นี้ยังเนี่ย
น้ำจิ้ม
โบแม่ที่ทอดมันทอดกล้วยทอดมันทอดเผื่อแม่ทอดลูกชิ้นก่อน
ผมนึกว่าแต่น้ำจิ้มนั่นเด้
น้ำจิ้มทุกอย่างของร้าน
เกือบโหยเลยทีเดียว
ตากลาดไปไอ้
มันไม่ถือ เอาน้ำจิ้มไปด้วย
คือสมัยก่อนนะคือนะ
อันนี้นี่ไอ้เหยื่อเออ
มันห้อนยาย
นี่อันนี่ก็อ๋อบ่มีแล้วไปเอาสอมดูคุณก็ได้ ขอบคุณครับแม่ บู๊ใส่มือเลยมา
เอาแค่เดียว
ใส่มือตัวเอาเลยมา
น้ำมันไหลวะอมน้ำมัน
เอาไปต่อมันไปเอาน้ำมันไปต่อแถวเอาน้ำอีกแล้ว
หยิบอะไรได้ค่ะแก้วละ10แก้วละ10
น้ำมะขามครับ
ค่ะน้ำมะขาม
ขอบคุณครับ
แม่ยาดองป่ะครับ
ยาดอง
ยาดองป่ะครับ
ยาดองผมนี้
กระเจี๊ยบแม่เอา
น้ำเต่าทองไม่เคยมีที่ไหนนะน้ำเต่าทอง
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
อันให้ไปพ่อมันให้แม่งามๆแล้วกันแม่งามแม่ชิเครียดเด้อ
งามครับแม่งาม แม่มีลูกสาววะ
ยืนอยู่นี่แม่ลูกแม่เหมือนอันนี้นะ
งามครับ งามจังเลยกับงามครับพี่
จะกินอันนี้อีกยังอ่ะ
ผมจืด
น้ำมะขามแม่
เช็ดแถวเลยกู อันนี้แกงเสียนแบบนี้
แต่น้ำโอเลี้ยงนี่สุดยอดกาแฟน่ะ เบิร์แล้วเบิร์แล้ว
เวลาครับ
อะไรขนมครกขนมครก
ขนมครก
เอาไปเสียบ
จิ้มจิ้ม
เสียบลงเสียบลง
มันน้ำสองแก้วอ่ะ
โอเค
แล้วสิกินยังไงพูดหนึ่งถึงกอง
เดี๋ยวก็ไปกินเดี๋ยวก็ไปกิน
เอาตะเวนตะเวนก่อนตะเวนก่อนเฮ้ยทางนั้น เกอเกอ
เอาไหม
เฮ้ยขนม ไม่มีที่ทิ้งขยะไหม
ดี ดี
ต่อแถวครับต่อแถว
ดีสำหรับหนู
ส้ม
ต่อแถวเนี่ย
ครับ ให้เลยให้เลยเปิดโอกาสให้เลยมึงเอาน้ำแข็งอะไรมาเยอะแยะ
มันมีที่ทิ้งไหม
เหรอ
พี่ทิ้งเงินขยะวะ
บ่มี
แล้วก็ง่วงหาพร้อมกันเนาะ
ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดอันขนมครกกัน ให้เบิ่งได้ด้วยครับ
ครับผม
แซ่บบ่ครับ
นะครับ
แซ่บบ่
ลงคลิปครับ
อันไหนก่อน
ลงคลิปครับ
แม่น
ซื้อต้องซื้ออย่างครับ
หือ
ซื้อต้องซื้ออย่างครับ
ฮะ
ซื้อต้องซื้ออย่างครับ
มันบอกอย่างว่าไอ้มาฟังให้ด้วย
ไปยังก่อน
เนี่ย
ซื้อส่องซื้ออย่างครับ โอ้ย
ซ่อง
เออ
ส่องยูทูบอ่ะ อีสานทั่วทิพย์ทั่วแดน
ฮะ อีสานหัวดิบหัวแดง
งาน
รู้จักบ่
รู้จักว่าเขียนเป็นอยู่อ่ะ
ครับ ไปเลยจ้ะ ไปเลย
ไปเลยวะ
ลูกค้าหาย
ครับผมพี่น้องครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในการเฮ็ดกฐินอยู่วัดป่านะครับผม ซึ่งคนหลายอีหลีครับโรงทานก็หลายครับผม วัดอันนี้มันอยู่ไสก่อนไอ้อยู่หม่องใดก่อนนะ
อยู่ตรงข้ามกับน้ำตกท่านทิพย์
อยู่
เนี่ยน้ำตกท่านทิพย์อยู่ข้างล่าง
อยู่อำเภอสังคม
อยู่อำเภอสังคมอ๋อ
จังหวัด
จังหวัดหนองคาย
หนองคายนะครับผมอันทางที่จะแยกขึ้นไปอันวัดพระตากเสือนั่นที่
แมนแมน
โอ้
มันสิอยู่แง่งๆกัน
อยู่อย่างนี้ อยู่
ระหว่างวัดผาตาก
อยู่ข้างๆกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ขอจบส่ำนี้นะครับผมในการทำบุญกฐินนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าสิเป็นอีหยังก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำหรับนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ